สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาเจอกับผมนะครับเฮียบอยนะครับ วันนี้นะครับก็มีพระบ้านนะครับมาแบ่งปันกันนะครับทั้งหมดสามสิบห้ารายการนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับสามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับทางเรานะครับขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ที่หน้าจอแล้วนะครับ ช่องของเรานะครับจัดส่งฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับ รับประกันพระทุกองค์นะครับตรงตามปกทุกรายการเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนเห็นไลฟ์สดนะครับไม่ต้องรอให้จบไลฟ์สดก็ได้นะครับสามารถโทรสอบถามกันได้เลยนะครับ เรามารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นพระยอดขุนพลนะครับพระยอดขุนพลนะครับ นี่ครับมีคราบลาเก่าๆนะครับมีคราบลาเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับราคาห้าร้อยบาทนะครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ พระยอดขุนพลนะครับนี่ครับเม็ดแร่เดิมๆนะครับมีเม็ดแร่เดิมๆเลยนะครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพระยอดขุนพลนะครับ มีหน้ามีตานะครับนี่ครับมีหน้ามีตานะครับนี่ครับนิ้วมือคมๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อที่รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับไม่ตัดปีกนะครับมีเม็ดพระธาตุนะครับ รายการนี้นะครับราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับพระสมเด็จนะครับไม่ตัดปีกนะครับมีเม็ดพระธาตุนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นตาราชกรรอสี่นะครับนี่ครับเป็นตารอสี่นะครับ บางคนก็เรียกว่าตาชดานะครับราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ไปต่อกันที่รายการต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์วอจุดนะครับเป็นพิมพ์เล็กวอจุดนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับนี่ครับเป็นเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับ นี่ครับใบหน้าคมๆนะครับใบหูคมๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดนะครับราคาห้าร้อยบาทนะครับพิมพ์วอจุดนะครับ นี่ครับขอบตัดสวยๆเดิมๆเลยนะครับราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับที่เป็นที่มาของวอจุดนะครับตรงหัววอแหวนจะมีจุดอย่างนี้นะครับ ราคาห้าร้อยบาทนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่สี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับปีสองห้าศูนย์สามวัดเขาบันไดอิฐนะครับ รายการนี้เนื้อเงินนะครับราคาเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับนี่ครับใบหน้าคมๆนะครับราคาเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับจะมีอักขระยันต์คมชัดนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับราคาเก้าร้อยบาทนะครับมาพร้อมห่วงเชื่อมเดิมจากวัดเลยนะครับ ราคาเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อกันที่รายการต่อไปนะครับ รายการที่ห้านะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์ผ่าปากนะครับนี่ครับ ปีศูนย์แปดนะครับ หรือว่ารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี่ครับที่ปากนะครับจะมีเส้นผ่าแบบนี้นะครับ รายการนี้นะครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ราคาห้าร้อยบาทนะครับ ด้านหลังนะครับจะเขียนว่าพระครูวิสัยโสพลนะครับ งานนี้งานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ปีสองห้าศูนย์แปดนะครับ ราคาห้าร้อยบาทนะครับ ไปต่อกันที่รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตเนื้อเงินนะครับ ปีสองสี่หกเก้านะครับ ไม่ตัดปีกนะครับ เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับ ที่หายากมากๆเลยนะครับ ราคาเก้าร้อยบาทนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีรอยจานนะครับ หลวงพ่อกันนะครับนี่ครับ รอยจานหลวงพ่อกันนะครับ รอยจานหลวงพ่อกันคมๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับ แบ่งปันกันที่เก้าร้อยบาทนะครับ ราคาเก้าร้อยบาท ไปต่อกันที่รายการต่อไปนะครับ เป็นล็อกเก็ตในหลวงนะครับ เสด็จพ่อรอเก้านะครับ รายการนี้นะครับ แบ่งปันทุกท่านนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ ล็อกเก็ตในหลวงนะครับ นี่ครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ความเก่านะครับ จะเป็นตามดแบบนี้นะครับ ด้านหลังล็อกเก็ตนะครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อกันที่รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์ทอใหญ่นะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์ทอใหญ่ รายการนี้นะครับ แบ่งปันกันนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับ พิมพ์ใหญ่หลังหนังสือนะครับ พิมพ์ทอใหญ่นะครับ ราคาห้าร้อยบาทนะครับ ไปต่อกันที่รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ปีสองสี่หกหกนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับนี่ครับสวยๆเดิมๆเลยกระไหลทองแห้งๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับ แบ่งปันกันนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ ราคาห้าร้อยบาทนะครับ เป็นขอบกระบอกนะครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้น นี่ครับ สวยๆเดิมๆเลย ราคาห้าร้อยบาทนะครับ ไปต่อกันที่รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิม ปีสองสี่แปดสองวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นตัวหนังสือนะครับ พิมพ์ดอกจันโค้งนะครับนี่ครับ พิมพ์ดอกจันโค้งนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ปีสองสี่แปดสองนะครับ พิมพ์ดอกจันโค้งนะครับ ราคาห้าร้อยบาทนะครับ ไปต่อกันที่รายการต่อไปนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับด้านล่างนะครับจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมพิมพ์ เอ นะครับ ปีสองสี่แปดสองวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ครับด้านข้างจะมีรอยตะไบนะครับนี่ครับเป็นรอยตะไบนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับราคาห้าร้อยบาทนะครับที่ก้นนะครับจะมีรอยจานนะครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อที่รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อพรหมนะครับพิมพ์หลังเตารีดนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ รายการนี้นะครับแบ่งปันทุกท่านนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับพิมพ์หลังเตารีดนะครับ ราคาห้าร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อที่รายการต่อไปนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับชินบัญชรนะครับหลวงปู่ทิมนะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับรายการนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับพระกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับก้นผงพายกุมารนะครับ หมายเลขนะครับสองสองเก้านะครับหมายเลขสองสองเก้านะครับ ก้นผงพายกุมารนะครับนี่ครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ไปต่อกันที่รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียวนะครับเหรียญหลวงพ่อเขียววัดหลงมนนะครับเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับ เป็นผิวกระไหลเงินเดิมๆแบบนี้เลยนะครับราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อเขียวนะครับราคาห้าร้อยบาทนะครับวัดหลงมนนะครับปีสองห้าหนึ่งสามนะครับ ไปต่อกันที่รายการต่อไปนะครับ เป็นพระรอดนะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่นะครับกุวัดมหาวันนะครับนี่ครับ ลงทองเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับลงทองเก่าๆแบบนี้เลย ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการนี้นะครับราคาห้าร้อยบาทนะครับ พระรอดนะครับกุวัดมหาวันนะครับราคาห้าร้อยบาทนะครับ ไปต่อกันที่รายการต่อไปนะครับ เป็นพระพุทโธน้อยนะครับแม่ชีบุญเรือนนะครับวัดอาวุธนะครับนี่ครับพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธนะครับ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเดิมๆเลยนะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันกันที่หกร้อยบาทนะครับ ราคาหกร้อยบาทนะครับพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะครับ ราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อกันที่รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ครับ มวลสารชัดเจนนะครับนี่ครับ เป็นยุคต้นนะครับพิมพ์ใหญ่ยุคต้นนะครับ รายการนี้นะครับแบ่งปันกันที่ห้าร้อยบาทนะครับราคาห้าร้อยบาท สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อที่รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับ มาพร้อมพร้อมห่วงเชื่อมเดิมๆนะครับเป็นขอบกระบอกนะครับ รายการนี้นะครับแบ่งปันกันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับราคาห้าร้อยบาท นี่ครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ไปต่อที่รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นผ่าปากนะครับปีสองห้าศูนย์แปดนะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเป็นผิวมันปูนะครับ นี่ครับมีคราบผิวประหลอดเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเส้นสวยๆเลยนะครับมีเส้นใส่ฝนนะครับ รายการนี้นะครับแบ่งปันกันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับราคาห้าร้อยบาท นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อที่รายการต่อไปนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพิมพ์หัวไม้ขีดนะครับปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์หัวไม้ขีดปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับ รายการนี้นะครับแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ นี่ครับมวลสารเดิมๆดูง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับผิวมันๆแห้งๆนะครับราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อที่รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อทองระฆังนะครับเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับที่หายากนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับเนื้อทองระฆังนะครับนี่ครับเส้นคมๆนะครับบัวคมๆเด้งๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อทองระฆังนะครับ ราคาห้าร้อยบาทนะครับ ไปต่อกันที่รายการต่อไปนะครับ เป็นพระพรหมนะครับหลวงปู่ดูนะครับ พรหมสี่หน้าหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับจังหวัดอยุธยานะครับ นี่ครับเป็นเนื้อฝาบาทนะครับเนื้อฝาบาทนะครับลงทองเก่าๆนะครับ รายการนี้นะครับแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ ราคาห้าร้อยบาทนะครับพรหมสี่หน้าหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จจิตรลดานะครับ เป็นเนื้อกระไหลทอง สิบแปด เค นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นตาคุดนะครับรายการนี้นะครับแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับ ราคาหกร้อยบาทนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นตาคุดนะครับ เนื้อกระไหลทอง สิบแปด เค นะครับ ไปต่อที่รายการต่อไปนะครับ นี่ครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูงนะครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ รายการนี้นะครับ แบ่งปัน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ เป็นพิมพ์ประกบนะครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อที่รายการต่อไปนะครับ เป็นพระผงของขวัญนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำรุ่นแรกนะครับ พระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ นี่ครับ เคลือบแลกเกอร์นะครับแลกเกอร์แห้งๆเดิมๆแบบนี้นะครับ แบ่งปันกันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อที่รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพร้อมเลี่ยมกรอบนะครับเลี่ยมกรอบทองฝั่งเพชรเดิมๆแบบนี้เลย แบ่งปันกันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ มีรอยจานนะครับ รอยจานหลวงปู่สุขนะครับนี่ครับรอยจานหลวงปู่สุขเดิมๆเลย รายการนี้นะครับ แบ่งปันกันนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ ไปต่อที่รายการต่อไปนะครับ เป็นพระขุนแผนนะครับ นี่ครับ พระขุนแผนนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ เป็นเนื้อเหลืองนะครับนี่ครับ แตกลายงาเดิมๆนะครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ พระขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ไปต่อกันที่รายการต่อไปนะครับ นี่ครับ พระลีลา ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ พระลีลา ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ ปี สองพันห้าร้อย นะครับ ปลุกเสกที่พุทธมณฑลนะครับ พิธีศาลายานะครับ เป็นพิธีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ นี่ครับ รายการนี้นะครับ แบ่งปันกันที่หกร้อยบาทนะครับ ราคาหกร้อยบาทนะครับ ไปต่อที่รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์ใหญ่หลังเตารีดนะครับ ปี สองห้าศูนย์ห้า นะครับ มีคราบขี้เบ้าเดิมๆนะครับนี่ครับ มีคราบขี้เบ้าเดิมๆนะครับ ใบหน้าคมชัดนะครับ รายการนี้นะครับ แบ่งปัน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับ ราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่หลังเตารีดนะครับ ราคาหกร้อยบาทนะครับ ไปต่อที่รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญมทบนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ เหรียญมทบหลวงพ่อเกษมนะครับ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่ครับ หรือว่าบางคนก็เรียกว่าเหรียญมทบเจ็ดนะครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ราคาห้าร้อยบาท ผิวรมดำเดิมๆเลยนะครับ เป็นผิวประหลอดนะครับ ไปต่อที่รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงพ่อพรหมนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับเก้าสิบปีนะครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมเก้าสิบปีเนื้อทองแดงนะครับ วัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์นะครับ รายการนี้นะครับ แบ่งปันกันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ราคาห้าร้อยบาท ไปต่อที่รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์ขี่ไก่นะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะครับ วัดบางนมโคนะครับ จังหวัดเอจังหวัดอยุธยานะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับ เนื้อดินเผาแดงๆเดิมๆแบบนี้เลย ด้านบนนะครับ จะอุดผงนะครับ นี่ครับผงอุดเต็มๆเดิมๆนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับ เนื้อจะต้องละเอียดแบบนี้เลยนะครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อกันที่รายการต่อไปนะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมนะครับ วัดช่องแคนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ สมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อทองระฆังนะครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ราคาห้าร้อยบาท ไปต่อที่รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์อาปาเช่นะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์อาปาเช่นะครับ วัดช้างให้นะครับ เป็นพิมพ์หน้าแหงนนะครับ นี่ครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์อาปาเช่นะครับ ราคาห้าร้อยบาทนะครับ ไปต่อที่รายการสุดท้ายนะครับ เหรียญบาทน้ำมนต์นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ ตอกโค้ดศาลานะครับนี่ครับ ตอกโค้ดศาลานะครับ เหรียญบาทน้ำมนต์นะครับ รายการนี้นะครับ แบ่งปัน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เหรียญบาทน้ำมนต์นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจรายการไหนนะครับ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ ทางเรานะครับ ขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ที่หน้าจอแล้วนะครับ เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ทางเรานะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ